ฝึกปล่อยวาง ด้วย10คำสอนหลวงพ่อชา สุภัทโท หลวงพ่อชาสุภัทโท หรือพระโพธิญาณเถระ เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ทั้งชาวไทยและต่างชาติ นั่นเป็นเพราะว่าคำสอนของท่านตรงใจคน และท่านยังนำธรรมอันลึกซึ้งมาเปรียบเปรยให้เข้าใจได้ง่าย โดยเฉพาะเรื่องการปล่อยวางทุกข์และสุข เราจึงคัดเลือกคำสอนหลวงพ่อชา ที่สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้10ข้อ เพื่อให้ทุกท่านได้น้อมนำมาปฏิบัติ 1. เมื่อเราทำบุญ แต่ยังไม่ละบาป ก็เปรียบเหมือนกับเราเอากระมังไปคว่ำไว้กลางแจ้ง ฝนตกลงมาถูกก้นกระมังเหมือนกัน แต่มันถูกข้างนอก ไม่ถูกข้างใน น้ำก็ไม่มีโอกาสที่จะเต็มกระมังได้สักที 2. โยม ไม้อันที่อาตมาถืออยู่นี่น่ะ มันสั้นหรือว่ามันยาวกว่า โยม ไม้อันนี้ธรรมชาติแท้ๆของมันมีแค่นี้ เท่านี้ มันไม่สั้น และก็ไม่ยาว โยม ความต้องการที่จะให้ไม้นี้มันสั้นเข้า หรือยาวออกนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรายอมตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ ยอมที่ไหน ทุกข์ก็ไม่เกิดที่นั่น 3. สุขและทุกข์นี้ก็เปรียบเสมือนงูตัวหนึ่ง ทางหัวมันเป็นทุกข์ ทางหางมันเป็นสุข เพราะถ้าลูบทางหัวมันมีพิษ ทางปากมันก็มีพิษ ไปใกล้ทางหัวมัน มันก็จะกัดเอา ไปจับหางมันก็ดูเหมือนเป็นสุข แต่ถ้าจับไม่วาง มันก็หันกลับมากัดได้เหมือนกัน เพราะทั้งหัวงูและหางงู มันก็อยู่ในงูตัวเดียวกัน คือ ตัณหา ความลุ่มหลงนั่นเอง 4. หน้าที่ของเรานั้นทำเหตุให้ดีที่สุดเท่านั้น ส่วนผลที่จะได้รับเป็นเรื่องของเขา ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยมีการปล่อยวางเช่นนี้แล้ว ทุกข์ก็ไม่ลุมล้อมเรา 5. ถ้าไฟมันไหม้ ก็อย่าให้มันไหม้หัวใจเรา ถ้าน้ำมันท่วม ก็อย่าให้มันท่วมหัวใจเรา ให้มันท่วมแต่บ้าน ให้มันไหม้แต่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่นอกกายของเรา ส่วนจิตใจของเรานั้นให้มันปล่อยวาง 6. โลกนี้เป็นของพอดี แต่เรามีความโลภทะเยอทะยานไปเอง ไม่รู้จักโลก ไม่รู้จักภาษาของโลก ไม่รู้จักความหมายของโลกว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตามธรรมชาติของมันอยู่ทุกวินาที ว่าเมื่อมันเกิดแล้วมันก็แก่ แก่แล้วก็เจ็บ เมื่อเจ็บแล้วมันก็ตาย 7. ถ้าหากเป็นคนที่ฉลาดแล้ว จะปล่อยหมด สิ่งที่ดีก็ปล่อยมันไป สิ่งที่ชั่วก็ปล่อยมันไป สิ่งที่ชอบใจก็ปล่อยมันไป เหมือนอย่างเราปล่อยงูเห่าตัวที่มีพิษร้ายนั้น ปล่อยให้มันเลื้อยของมันไป มันก็เลื้อยไปทั้งที่มีพิษอยู่ในตัวมันนั่นเอง 8. เราอยากได้กระโถนใบนี้ เรายกมันขึ้นมา มีความรู้สึกว่ามันหนักเพิ่มขึ้นมา มันมีเหตุ มันหนักจะเกิดเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะเราไปยกมัน ถ้าเราไม่ยกมัน มันก็ไม่มีอะไร ถ้าไม่ยก มันก็เบา อะไรเป็นเหตุผล ดูเท่านี้ก็รู้แล้ว ไม่ต้องไปเรียนที่ไหน ถ้าเราไปยึดติดอะไร อันนั้นแหละเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ถ้าเราปล่อย มันก็ไม่ทุกข์ 9. เราเห็นแล้วว่า ถ้วยใบนี้เอาไว้ที่ไหน มันก็ต้องแตก จานนี้เอาไว้ที่ไหนก็ต้องแตก แต่เราต้องสอนเด็กว่า ล้างมันให้สะอาด เก็บไว้ให้ดี เราต้องสอนเด็กอย่างนี้ ตามสมมติอย่างนี้ เพื่อเราจะใช้ถ้วยใบนี้นานๆ อันนี้เรารู้จักธรรมะ เอาธรรมะมาปฏิบัติ ถ้าเห็นว่าอันนี้มันจะแตกอยู่แล้ว เราบอกช่างมันเถอะลูก กินแล้วก็ไม่ต้องล้างมันหรอก จะตกก็ช่างมันเถอะ ไม่ใช่ของเราหรอก เอาทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้ มันจะแตกอยู่แล้ว อย่างนี้ก็เป็นคนโง่ไป ถ้าเราเป็นผู้รู้สมมุติ อันนี้เมื่อมันเจ็บไข้ ก็หาหยูกหายาให้มันกิน เมื่อมันร้อนก็อาบน้ำให้มัน เมื่อมันเย็นก็หาความอบอุ่นให้มัน เมื่อมันหิวก็หาข้าวให้มันกิน แต่ให้เรารู้ว่าให้ข้าวมันกิน มันก็จะตายอยู่ แต่ในเวลานี้ยังไม่ถึงคราวจะตาย เหมือนถ้วยใบนี้ยังไม่แตก ก็รักษาถ้วยใบนี้ให้มันเกิดประโยชน์เสียก่อน 10. สมมุติว่าวันนี้โยมหาเงินได้100 บาท ธรรมชาติของมันแค่100 บาท จะอยากให้ได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้ จะอยากให้น้อยกว่านั้นก็ไม่ได้ หาได้50 บาทธรรมชาติของเขาก็แค่นั้น หาไม่ได้เลยธรรมชาติของมันก็เท่ากับหาไม่ได้เลย ยอมตามธรรมชาติที่มันเป็นทุกอย่าง ทุกแห่ง ทุกข์ก็ไม่เกิด ธรรมะอย่างนี้ปฏิบัติที่ไหนก็ได้เวลาใดก็ได้ใครๆก็ปฏิบัติได้ ปฏิบัติเมื่อไรที่ไหน ทุกข์ก็ไม่เกิดเมื่อนั้นที่นั่น ดังนั้นหวังว่าคำสอนของหลวงพ่อชาจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านครับ